เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกีฬาเพื่อสัมพันธไมตรีกันนะพวกนายนะ
ไม่เอาไม่แข่งมันเหนื่อยเจ้ากบ
นายนี่ขี้เกียจจริงๆเลยอ่ะไม่น่าพุงถึงใหญ่อ่ะ
โอ้ยแต่นายก็หัวใหญ่เหมือนกันนะเอเลี่ยน
แม่ เออก็จริงนะนายก็ขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย
หัวฉันมันออกกำลังกายไม่ได้นะพวกนาย โอ้มันใหญ่ก็ไม่แปลกดิ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
เฮ
ห้าให้ห้า
้ ย เฮ้ย
ให้
คือเราสามารถกดดูกันได้ไอ้เขาวิ่งกันอยู่นะเห็นไหม
โอ้โห วิ่งหน้าตั้งกันเลยแซงแล้ว
มีคนวิ่งบนสนามหญ้าได้แข่งด้วยกันนะเนี่ย
<laughs> การวิ่งคือเราจะต้องกด คิว อี เพื่อวิ่งนะไว้ลองดูเดแน่
โอ้โห
โอ้จะบอกมันเมื่อยมือมาก
โอ้โห
โอ้ยังปวดเลยเนี่ยกดแป๊บเดียวยังปวดเลย
ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปกีฬาไหนที่ทุกคนชอบมากที่สุด
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนคนด้วยนะเฮ้ยฉลามเริ่มก่อนเลย
โอ้ย เอ้ย เล่นไงอ่ะ
เฮ้ย
ปาลูกตุ้มปาลูกตุ้ม
ไม่ไปอย่างใกล้เลยอ่ะ
ไอ้ฉันกดไม่เป็นอะพวกนายกดไงเลยเนี่ยอ๋อกด spacebar เว้ย
ไปดิเออโอ้ยอย่างไกล
โอ้ยไอ้
ขอโอกาสอีกครั้งอ่
เฮ้ยมามามา
โอ้ยใช่กันจะกบอ่ะ
เฮ้ยเล่นในแข่งกับฉันมาเริ่มเลยให้มันโดนสีเขียวนะทุกคนจึ๊บ
โอ้ปาไม่โดน
อืม มารอบที่สองนี้ กด
เออเจ็บอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยไกลกว่า
นายทำยังไงวะเอเลี่ยน
ฉันก็กดเขียวๆไปดิ
โอ้ฉันก็เขียวเหมือนกันแต่ได้แค่นี้อ่ะดูคนอื่นทุกคน จึ๊บ
โอ้โหไป <laughs> ไม่มีแรงปากันหรอ
ตาเท่ากับฉันตอนแรกเลยอ่ะ
เออ
เขาอาจจะได้รับการเรียนรู้รอบนี้ไกลแน่นอน
ว้าว
โอ้ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่
เท่าเดิมเลย
อ่ะโอ้ย
โอ
ว้าวมีคนไกลกว่านายแล้วฉลาม
้
โอ้โหย
หมดแล้ว
อ้าว
โอ้หมดแรงแล้ว
อ้าว
แรงหมด
<laughs> ทุ่มพลังไปกับลูกเมื่อกี้แล้วแน่นอนอ่ะ
โอ้ยคนนี้แข็งแรงนะเห็นคนขวากันไหมแข็งแรงมาก
อุ้ยโอ้โห muscle สุดๆมา
อืม
เฮ้ยโอ้โห
ว้าย
โอ้
โอ้เอาชัยชนะไปเลย
สมแล้วที่แข็งแรง
อ่ะอีกรอบหนึ่งดูซิว่าไกลเหมือนเดิมไหมไกลเหมือนเดิม
ว้าวแรงดีไม่มีตกอ่ะ
อ่าอันดับไหนดูซิเอ้ยเอเลี่ยนอันดับ้ห้าว่ะเอ้ยสี่ห้า
โอ
เฮ้ยเราเรียงกันเลย
หกเลย
เออเอ้ยดูพวกนายเด็กไอ้พวกไม่ถึงสิบเมตรอ่ะ
เอ้ย
ไหนไม่ที่หนึ่งก็แค่นั้นแหละ
เอ้ย
อย่ามาคุยหน่อยเลยที่หนึ่งแล้วค่อยมาคุย
ไอ้รอบนี้เราได้วิ่งแปดร้อยเมตรอ่ะ
หุยได้เวลาเมื่อยมือ
โอ้ยโอ้โหแล้วเต็มเลยเนี่ย
คนอย่างเยอะ
เอาแล้ว
เฮ้ยวิ่งเลย
ไปเล
ไป
เฮ้ยวิ่งเลนไหน
ย
อาจารย์
ก็ได้ เออเราวิ่งเลนไหนก็ได้ด้วยเดี๋ยวเฉียงตรงนี้ก่อนนี่วิ่งด้านในในจะได้ใกล้ๆ
ชิดเล่นนายก่อน
ว้าย
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งแบบตูนวิ่ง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 โอ้ยสีเขียววิ่งไวมากเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามีกำลังด้วยเหรอสีเขียวอ่ะดูดิว้า
เฮ้ย อย่า
ว้า
ว้าจ้า
ว้า
ว้าวเมื่อยแล้วเมื่อยแล้
โอ
จะหมดแรงแล้ว
ว
้
เนี่ย
โคตรเมื่อยมือเลยแล้วเส้นชัยอยู่ตรงไหนอ่ะวนรอบหนึ่งป่ะ
เฮ้ยนี่นี่ฉันจะเข้าแล้วฉันจะเข้าแล้วโอ้โห
เอ้ยยังไม่ถึงนี่ยังไม่ถึง
มันไม่ใช่เส้นชัย
ยังไม่จบอีกอ่ะ
เออยังไม่ถึงเข้าเส้นชัยเลย
ว้า
ข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยพลังเริ่มตกแล้วตอนนี้
ต้องวิ่งถึงไหนกันแน่นะเมื่อยมือ
เฮ้ย ยังไม่จบนี่แหละยังไม่จบ
จะไม่ไหวแล้ว
ปวดแล้ว
ปวดมือแบบพี่ตูน
ฉันล้าสุดๆแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> เอาเอาไอเลี่ยนทำอะไร
โอ้ไม่หมดแรงแล้วฉลามฉันหมดแรงแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันแปดร้อยเมตรนี่คือมันต้องกี่รอบสองรอบอ่ะ
เออนั่นดิ
รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายจะต้องรีบวิ่งต้องเร่งมือ
มันยังเร่งไหวอีกเหรอเนี่ย
ฉันเร่งสุดๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ไหวก็ต้องไหว
โอ้ยฉันหมดแล้วพลังงานฉันหมดแล้ว
ไม่ไหวก็ต้องไหวต้องแข็งแรงเอ้ยมีคนผ่อนมีคนผ่อน
พลังงานหมดแล้ว
รอบนี้ต้องรอบสุดท้ายแน่นอน
ว้า ว้า
ไป อ้าว
ไปเลย
เฮ้ ย
ขอพักจากการวิ่งหน่อยนะ
โอ้
โอ้ย เอเลี่ยนนายแรงตกมากเลยอ่ะ
โอ้ฉันใช้แรงสุดเกิดแล้วเมื่อกี้ยังเหนื่อยเลย
นายนี่คือแรงต้นแผ่วปลายอะเนี่ย
หนักหัวสุดๆ
<laughs>
แล้วยังเหลือใครโอ้โหดูตรงโน้นเนี่ย
โอ้โหยังไกลเลย
ไหน ยังมีคนวิ่งยังไม่ถึงอีกเหรออันดับคะแนนของพวกเรานั้นคือนี่ไงที่สามเว้ย
โอ้
เฮ้ยฉันได้ดีสี่ห่างกับเจ้ากบหนึ่งวิอ่ะ
ไอ้กระโดดยาว
อ๋อกระโดดยาวนี่เจ้ากระรอกนะทุกคนวิ่งมา
อ่าวิ่งเฉียงด้วยโอ้โอ้
อ๋อแล้วกระโดดข้ามทรายตรงนี้ให้ไกลใช่ไหมคู่สองไปเลย
อ่ะ
โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้คนนี้น่าตั้งมากกระโดด
ว้าว
เฮ้ย
ไอ้คนไม่วิ่ง
โอเควิ่งแล้วอย่าลืมนะเอ้ยฉลามมาฉลามมา
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยฉลามสู้ฉลาม
ไปเลยว้า
โอ้
ไป
ว
โอ้วิ่งหน้าตั้งเลย
เลย ว้า จ้าจ้า
ยอดอ่ะโอ้ เฮ้ยฉันมาแล้วจะกรอบอ่ะ
นายเจอกับฉันหมา
ไปเล
ไปเล
ด้วยแรงวิ่งระบบที่
ย
ย
เมโดด โอ้ยสิบเมตร
โว้ยจะกบกระโดดอย่างไกล
คู่ที่หกนะทุกคนคนนี้มาอย่างหน้าตั้ง
อืมกระโดดสูงๆเลย
อ่ามันจะมีใครโดดไปถึงปลายทางตรงนั้นไหมนะ
โอ้
เฮ้ยเจ้ากบเมื่อกี้พวกเราวิ่งแปดร้อยเมตรกันใช่ไหมฉันใช้ขาวิ่งนะแต่ฉันปวดแขนมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> อ้าว
อ่าวิ่งถอยหลัง
อ้าว
ฉันก็ปวดแขนเหมือนกันงงเหมือนกันว่าวิ่งด้วยขาแต่ปวดด้วยแขนนี่คืออะไร อ่า
มาแล้ว
เอ้ย
ฉลามวิ่งด้วย
หมดหรือยังยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีรอบเก้าอีกอ่ะ
เว้ยดูสองคนนี้ก็แต่งตัวแบบนักกีฬาของจริงเลยนะเนี่ย
มาแล้วออร่าพุ่งตั้งโอ้โห
เออ
ว้าว
ยังไกล
อืมโอ้ยคนก็
โอ้
โอ้
ย
ไกล
ยโดดสองเด้งด้วย
กระโดดสองเด้งเลยเมื่อกี้ double jump
มานี่เป็นคนกล้ามที่ปาไกลในรอบก่อนหน้านี้ลูกตุ้มอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ก็ทำไมเขากระโดดสองรอบอ่ะ
ไปนู่น เอ้ยมาสองรอบได้เหรอเขาจะนับรอบแรกที่เราลงใช่ไหมไอ้
เฮ้ยเจ้ากบอันดับสองเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉลามที่หล่อ
ทำไมฉันอันดับโหล
<laughs>
เออทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะคะแนนของพวกเราไม่ถูกนะใบเอเลี่ยน
เออเราฟาวแน่เลยอ่ะ
พวกไหนจะแบบโดดเลยเส้นอะไรแบบนี้เปล่าเอ้ยนี่วิ่งโอ้วิ่งอีกแล้วเหรอ
โอ้สี่คูณร้อยอ่ะจะกบอ่ะ
มันคือการวิ่งแบบใดอ่ะ
แล้วฉันได้วิ่งก่อนด้วยอ่ะยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
อ่ะฉันก็วิ่งสี่คูณร้อย
ไปละ
ไหนลองเอ้ย
อ้าว
อ๋อวิ่งผ่านเหรอ
อ๋อพวกเราไม่ใช่ไม้แรกนี่นา
ไม้ฉันเมื่อไหร่จะมาไม้ฉันเมื่อไหร่จะมาเอ้ยมาแล้ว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 วู้ วิ่งต่อวิ่งต่อเลย
วิ่งเลยจะกบวิ่งเลย
อืมรัวมือรัวมือ อ้าวอ๋อแค่นี้เสร็จแล้วเหรอดีนะทุกคนครับมือจะได้ไม่ปวด
อ้าว เออให้พวกเราได้พักบ้างเถอะ
นี่ไงอันดับหนึ่งทีมอันดับหนึ่งโอ้
โอ้พวกเราได้อันดับสองกันแฮะ
โอ้เราอันดับสอง
โอ้ยขอใช้ได้อันดับสามว่ะ
ดูกันลอกดิพวกนาย
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
อ้าวแล้วทำไมไม่มีพวกเราอ๋อวิ่งเป็นกลุ่มทีละนิดใช่ไหม
ใช่
ใช่
เราอาจจะอยู่รอบสองรอบสามน่ะ
อุ้ย ทำไมคนนี้เร็วจังเลยนะนักกีฬาอันดับหนึ่งปะเนี่ย
เฮ้ยเขาระดับโปรแล้วแน่เลย
นี่กระลอก
เออ
เฮ้ยมา
โอ้ยพร้อมกันสามคนเลยพวกเรา
เฮ้ยมาพวกเรา
อุ้ยอยู่ข้างกันด้วยประเทศไทย เออ
ไปแล้
โดด
ว
โดด โดด
เฮ้ยไป
มาด่ะ
เฮ้ยไปเฮ้ยเซ่เฮ้ยเซ่เฮ้ยเซ่
มาด่ะ โดดเลย
เฮ้ยเซ่
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยเซ่
ไปเลย
เฮ้ยเซ่
สับสนทางนิ้วมือ
โอ้โห
อ่ะ โอ้โหช้าๆมากเลยอ่ะผลลัพธ์ประมาณนี้เลยชั้นที่เจ็ดว่ะ
โอ้ชั้นที่ห้า
โอ้ ส่วนฉันหกแฮะ
วิ่งอีกแล้วเลย
เฮ้ยแต่นี่สามร้อยเมตรเฉยๆแฮะ
เออสั้นๆน่ะ
คือคนนี้แบบโคตรเด่นนะทุกคนดูดิ
ใช่โอ้โหแล้ววิ่งนำมาแต่ไกลเลยอ่ะ
<laughs> ดูกันลอกวิ่งน่ารักมาก
<laughs> เฮ้ยดูนุ่มนิ่มสุดๆอ่ะ
เฮ้ยมีคนจะแซงอันดับสีเขียวว่ะ
เอ้ ย
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ยคนกลางคนกลางมา
ย
โอ้
โอ้ย
คนกลาง
โห
คนกลางอย่างเร็วเลยอ่ะ
มา โอ
วิ่งห้นึ่งกับไฟติดท้ายเลยทีเดียวเชียวสองคนนี้ทุกคนขยายอันดับหนึ่งเอ้ยแถวนั้นแผ่วแถวนั้นแผ่ว
เฮ้ยเข้าทันแน่นอน
เอ้ยอันดับหนึ่งคือคนนี้
เฮ้
เฮ้
ย
ย
โอ้ชุดเขียวมันจะมาแรงแต่มาแผ่วตอนท้ายอันดับสามเลย
กันเราอยู่ไหนรอดู
อะไร เฮ้ย
ไปเลย
ไป
ไปแล้
ไป
ว
เอส
อืม อ่ะ
เอส
วิ่งเลยด้วยความ
เฮ้
เอส
รวดเร็วที่ดี
ย
เอส
ไอ้มีคนแซงพวกเรา
เฮ้ยมาไงเนี่ย
ว่าทำไมเร็วจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพลังของการคิก
โอ้ยพวกนายทำไมจะแซงฉันพวกนายจะแซงฉันทำไมเฮ้ยปวดมือสุดๆปวดมือสุด
เฮ้ย โอ้
วาซา
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ทันไม่ทันเมื่อยมือมาก
ว้า
โอ้โห
โอ้เมื่อย
พวกนายนี่มือเร็วเหมือนกันนะ
โอ้ย สามารถเปลี่ยนปุ่มเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหมเนี่ย
เว้ย
เออฉันปวดมือซ้ายแล้วอ่ะ
ทำอย่างนั้นก็มาพังพอดีฉลาม
โอ้ยแข่งสุดเงาเลยสองคนอย่างเงี้ย
อ้าว ฉันว่าคนกล้ามโตชนะ
เพราะว่าแรงเขาน่าจะเยอะเหมือนกัน
เออ
เออมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแต่อีกฝั่งก็ดูเร็วเหมือนกันน่ะ
ใช่อันนี้ต้องวัดแล้วแหละว่าใครจะแผ่วก่อนนะ
ใช่ว่าอีกฝั่งแพ้แล้วแผ่วมากเลยอ่ะ
เออ กดไม่ทันพี่ก้ามเลยอ่ะ
โอเคคนนี้เข้า
เอ้ยพี่ป้อมชนะ
อ้าว
มา
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
แรป
เฮ้ย
วิ่งไป
แรป
เฮ้ย
วิ่งเล
แรป
เฮ้ย
ย
โอ้ยทำไมเข้าเร็วกันจังเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออกดไวจังเลยอ่ะ
โอ้ยหกเจ็ดแปดแล้วนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาดูวันสุดท้ายไหมกีฬาต่อไป
ตั้งค่าอุปสรรคสี่ร้อยเมตรอะไรเนี่ยวิ่งแล้วกระโดดข้ามรั้วได้เลยอ่ะ
อู้แล้วคือสี่ร้อยเมตรเลยนะ
โอ้ยอย่างไกล
โอเคถ้างั้นก็นี่เป็นสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วกันนะ
ต้องไปรักษาแขนแล้วปวด
เดี๋ยวเราวิ่งบ่อยแล้วจะเมื่อยมือนะทุกคนมาเรามาดูคนอื่นแข่งกันก่อนได้มาจากไหนวะพี่คนนั้นดูจากมุมกล้องทุกคนครับชายเสื้อเขียวคนนี้มาแรงอีกแล้วแต่จะแผ่วอีกหรือไม่ต้องลองดูเพราะเขาชอบแผ่วนะ
ใช่ระวังโดนแสงได้นะชายชุดเขียว
เฮ้ย ดูนักกล้ามข้างหลังดิวิ่งจำอ้าวมาเลยอ่ะ
เออเหมือนเขาจะไม่ยอมง่ายๆนะทุกคนกับการให้คนที่หนึ่งได้รับชัยชนะอุปสรรคมีมากมายสี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนี่น่าจะวนสนามรอบหนึ่งนะฉันว่านะ
เฮ้ยโดนแซงแล้วโดนแซงแล้ว
ไอ้สีลุงสีลุงนำโด่งแล้ว
เฮ้
โอ้ย
ย
เอาล่ะสองคู่นี้สองคู่นี้มาดูกระโดดดึง
เฮ้ยพี่กาพี่กามาแล้วพี่กามา
เฮ้ยแซงแล้
พี่กามา
โอ้ยพี่กามแข็งแรงจริง
ว
โอ้ย
โอ้ พี่กาชนะ
เฮ้ยชายชุดเขียวผิวดำคนนั้นแผ่วอีกแล้วนี่แผ่วมาก
หมดแรง
มารอบสุดท้ายแล้วพวกเราต้องติดหนึ่งในสามดีไหมเอาหนึ่งในสามสักหน่อยสักคนได้ไหม
ถ้ามันสู้ได้ด้วย Robux ก็ดีดิ
เติม Robux เพื่อเอาอันดับหนึ่ง มากดเซต
เอ๊ะ
ไปเลย
ไป
ไปแล้
ว่าซะ
ว
อืมฉันได้แข่งกับพี่กามใกล้ๆเออ
ว้าเฮ้
ไปเลย
โอ้ยตั้งใจวิ่งแล้วโว้ย
ย ว้า
โอ้ดูพี่กามเขาเร็วมากอยากจะสู้กับเขาแต่สู้ไม่ไหวว่ะ
โอ้สองคนข้างหน้าเรานี่คือเร็วมากเลยจะกรอบอ่ะ
ใช่เขาไม่แผ่วอะไรหรือไงวะ
นั่นดิไม่หมดแรงบ้างอ่ะ
ว้ามาแล้ว
เฮ้ย
จะลามา
เริ่มหมดแรงแล้วคุณผู้ชมผมเริ่มหมดแรง
โอ้โอ้โอ้ขาฉัน
เมื่อย
ขาฉันขาฉันโอ้
ไม่ใช่ขาฉันมือฉันมือฉันนี่แหละ
โอ้เข้าแล้ว
ฉันจะไม่มีแขนเล่นเกมเลยใช่ไหม
เมื่อยปวดเหลือเกิน
เออไม่ไหวแล้วจะกรอบอ่ะ
อ้วนแต่พวกนายคะแนนดีว่ะสี่กับห้าว่ะโอเคไปแล้วทุกคนครับเมื่อยมือครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าแม่ทั่วไป จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีที่สุดในไทย เพราะใครๆก็มาเล่น จุดพักร้อน